สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะชวนเพื่อนสมาชิกพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งศูนย์ปืน เอาเป็นว่าเป็นศูนย์ปืนที่สามารถที่จะปรับขึ้นลงซ้ายขวา หรือบางประเภทก็คือเคาะซ้ายเคาะขวาได้นะครับ จะปรับอย่างไรจึงจะทำให้กลุ่มกระสุนเนี่ยเข้าไปยังเป้าหมายที่เราเล็งเอาไว้อยู่ตรงกลางเลย ยกตัวอย่างเช่นล่าสุดที่ผมไปยิงมานะครับ จะมีเป้าเป้าหนึ่งก็คือเป้านี้ เล็งอยู่ตรงกลาง เล็งจี้นะครับที่กลางตัว X แต่ปรากฏว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนทั้งหมดเลย แบบนี้จะปรับศูนย์เนี่ยอย่างไรนะครับ จึงจะทำให้กลุ่มกระสุนทั้งหมดนี้ลงมาอยู่ที่ตรง X ทั้งหมด อันนี้จะทำอย่างไร วันนี้แหละก็จะพูดคุยกันนะครับ ปืนที่ผมนำออกมาทุกๆกระบอกเนี่ยตรวจสอบความปลอดภัยแล้ว แต่ถ้าเผื่อว่าจับถือก็จะรีเช็คความปลอดภัยเนี่ยอีกรอบหนึ่งเพื่อความสบายใจนะครับ เหตุผลที่ผมหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยเนี่ยมันก็จะมาจากสองวาระสองเหตุการณ์นะครับ ก็คือช่วงที่ผ่านมาผมทำการทดสอบปืนลูกโม่ Shutter Arm อยู่รุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Police Undercover นะครับที่เพิ่งจะลงคลิปล่าสุดไป ปรากฏว่ายิงแล้วเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ยโอ้โหมันโดดขึ้นไปข้างบนเนี่ยเยอะมาก แต่ก็ไม่ได้ปรับศูนย์แต่อย่างใดนะครับ ก็ยิงไปตามนั้น กลุ่มเนี่ยขึ้นข้างบน ในจุดนี้ก็มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งก็ได้คอมเมนต์นะครับเข้ามาว่าอยากจะให้ช่วยแนะนำหน่อยว่าถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะมีวิธีการปรับศูนย์เนี่ยอย่างไรนะครับ นี่ก็คือวาระแรก อีกวาระหนึ่งก็คือเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการอบรมการใช้ปืนพกสั้นของชมรมปืนแทคติกแอร์ผมก็ใช้ปืนก๊อกสิบเก้านะกระบอกนี้นะครับ ในการยิงผมยิงเนี่ยก็แม่นยำดีนะครับ แต่ปรากฏว่าเพื่อนสมาชิกท่านนั้นยิงเนี่ยไปทางซ้ายค่อนข้างเยอะ ยิงเท่าไหร่ก็ไปซ้าย ในกรณีของสมาชิกที่เข้ารับการอบรมเนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นปืนของเพื่อนสมาชิกท่านนั้นเองเนี่ยจะทำการปรับเปลี่ยนศูนย์เนี่ยอย่างไรนะหรือว่าจะเคาะศูนย์เนี่ยไปทางไหนเนี่ยแหละนะครับ ก็เลยเป็นสองวาระที่ยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดคุยกันในวันนี้ ทีนี้ลองเข้ามาดูนะครับในเรื่องของศูนย์ปืนที่เป็นปืนพกสั้นเนี่ยอาจจะแบ่งเป็นประเภทหลักๆเนี่ยได้อยู่สองกลุ่มหลักๆเลยครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มของปืนพกสั้นที่ในการปรับศูนย์เนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือไม่สามารถที่จะปรับได้ด้วยตัวเอง พวกปืนก๊อกนะแบบนี้นะครับปืนก๊อกสิบเก้านะครับปืนปลอดภัยนะปลดแมกกาซีนดึงสไลด์นะครับ แบบนี้จะปรับศูนย์เนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือนะครับในการปรับศูนย์ไม่สามารถที่จะหมุนสกรูหรือว่าเลื่อนเองเนี่ยทำไม่ได้นะครับ อีกกระบอกนึงก็คือปืนโค้กนะครับแบบนี้นะปืนปลอดภัยนะครับปลดแมกกาซีนดึงสไลด์ แบบนี้นะครับดูที่ศูนย์ปืนนะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าศูนย์ตายเลยนะปรับไม่ได้นะครับแบบนี้ หรือจะปรับได้เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือ นั่นคือกลุ่มที่หนึ่งทีนี้กลุ่มที่สองนะครับก็คือปืนที่สามารถที่จะทำการปรับแต่งศูนย์ปืนได้ด้วยตัวเองนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนลูกโม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวทวรัต เอ็ม เก้าสี่ นะครับแบบนี้ปืนปลอดภัยนะ แบบนี้ก็สามารถที่จะใช้ตัวสกรูนะครับเป็นไขควงปากแบนเนี่ยปรับได้เลยนะครับอันนี้ก็คือขึ้นลงแล้วก็ซ้ายขวาแบบนี้คือปรับได้เลย ก็ดีนะครับก็ดีเพราะว่ามันทำให้สะดวกในเรื่องของสายตาของแต่ละคนเนี่ยที่ไม่เท่ากัน นะปรับแต่งได้เลยนะครับหรือจะเป็นตัวก๊อกสี่สิบสี่นะครับปลด magazine ดึงสไลด์ ปืนปลอดภัยนะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะ ปรับแต่งศูนย์ได้นะครับก็คือขึ้นลงซ้ายขวา นะแบบนี้ทำได้สะดวกดีมากนะครับแล้วก็ลูกโม่นะครับ อีกสามกระบอกก็เช่นกันนะครับสามารถที่จะปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ก็มีสองกลุ่มหลักๆนะครับทีนี้เราจะมาโฟกัสที่กลุ่มที่สองก็คือปืนที่สามารถปรับแต่งศูนย์ขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้วยตัวเองนะครับ ยกตัวอย่าง นะเอาเป้านี้นะครับ ที่ผมยกตัวอย่างไปสมมติว่าผมใช้ปืน Smith Wesson สิบห้าขีดห้า Combat Masterpiece กระบอกนี้ เล็งตรงกลาง นะจัดศูนย์พอดีนะครับ ปึ๊บ แต่ปรากฏว่ากลุ่มเนี่ยมันขึ้นข้างบนจะปรับอย่างไรให้ลงมาข้างล่างนะครับ หลักการในการปรับศูนย์ของปืนสั้นทุกกระบอกนะครับที่สามารถปรับศูนย์หลังได้แบบนี้ก็คือว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยมันจะแปรตามศูนย์หลัง ศูนย์หลังยกสูงกลุ่มก็จะขึ้นสูง ศูนย์หลังเนี่ยลงต่ำกลุ่มก็จะลงต่ำ ศูนย์หลังขยับมาทางซ้ายกลุ่มก็ไปทางซ้าย ศูนย์หลังขยับมาทางขวากลุ่มก็ไปทางขวานะครับจะเป็นเช่นนี้ดังนั้นในการแก้ ถ้าสมมติว่ายิงไปแล้วนะครับเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมานะจากศูนย์พอดีนะครับปุ๊บ เรายิงมันขึ้นสูงเนี่ย เราก็ใช้วิธีการก็คือการหมุนไอ้เจ้าศูนย์หลังเนี่ยให้ต่ำลงตัวนี้นะครับนี่เลยเป็นตัวที่จะปรับให้ขึ้นลง ก็หมุนสกรูเนี่ยให้ศูนย์หลังเนี่ยมันลงมาข้างล่างนะ พอมันลงมาข้างล่างเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ยมันก็จะย้ายมาตามศูนย์หลังนั่นเองนะครับแค่นี้ในการปรับแต่งศูนย์ นะง่ายมากนะครับง่ายมาก ทุกกระบอกนะครับทุกรุ่นที่เป็นศูนย์หลังปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาเนี่ยก็จะปรับไปตามนี้ นะถ้าสมมติว่าใช้ก๊อกสี่สิบสี่เนี่ยยิงนะครับเล็งตรงกลางเนี่ยแต่กลุ่มเนี่ยมันออกขวา มาทางเลขเก้าเลขสิบนะครับอยู่ตรงนี้หลักการที่จะปรับแก้นะครับก็คือจะต้องชดเชยนะครับกลุ่มที่มันไปทางขวาเนี่ยให้กลับอยู่ตรงกลางก็คือจะต้องขยับศูนย์หลังไปทางซ้ายเล็กน้อย ขยับศูนย์หลังไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับเพื่อย้ายกลุ่มกระสุนเนี่ยที่มันตกมาทางด้านขวาเนี่ยให้มันกลับมาอยู่ตรงกลาง นั่นเอง นะครับนั่นเอง หลักการจะเป็นเช่นนั้นนะครับ กระบอกนี้คือ Taurus Tracker เก้าเก้าสอง ปืนปลอดภัยนะครับ เช่นกันถ้าสมมติว่ายิงไอ้เจ้าตัว Taurus เก้าเก้าสองเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ยเล็งตรงกลางเลยนะครับแล้วมันตกลงมาข้างล่าง ตกลงมาที่เลขเก้านะเลขแปดเลขเก้าอยู่ประมาณนี้นะครับจะทำอย่างไรให้กลุ่มกระสุนเนี่ยมันขึ้นข้างบนก็ทำการปรับนะครับไอ้เจ้าตัว ศูนย์หลังเนี่ยให้มีใบสูงเนี่ยยกสูงขึ้น ปรับให้สูงขึ้นนะครับกลุ่มเนี่ยมันก็จะขึ้นมาข้างบน นะแค่นั้นเองนะครับในการปรับแต่งศูนย์ แต่ในปืนกลุ่มที่หนึ่งก็คือปืนที่ไม่สามารถปรับศูนย์ได้โดยง่ายแบบนี้มันก็ทำได้นะครับโดยที่ใช้เครื่องมือแล้วก็ทำการเคาะ นะ ทำได้เพียงแค่เคาะซ้ายเคาะขวานะครับสมมติว่าผมยิงปืนกระบอกนี้นะ ยิงตรงเลยนะครับจัดศูนย์พอดียิงเข้าตรงกลางเป๊ะเลยนะครับเรียกว่าแม่นยำดีมากแต่ปรากฏว่าปืนกระบอกนี้ไปอยู่ในมืออีกคนหนึ่ง ยิงแล้วเนี่ยกลุ่มเนี่ยมามาทางนี้หมดเลย อยู่ที่เก้านะครับเลขเก้าทั้งหมดจะทำอย่างไรนะ เล็งตรงกลางแต่ว่ากลุ่มกระสุนเนี่ยมาอยู่เลขเก้าแบบนี้นะครับแสดงว่าศูนย์หลังเนี่ยกับสายตาเขาเนี่ยไม่แมทกันอาจจะทำการขยับนะครับย้ายศูนย์หลังเนี่ยมาทางขวา ใช้เรียกว่าการเคาะนะครับศูนย์หลังเนี่ยมาทางขวาเล็กน้อย เพื่อย้ายกลุ่มกระสุนนะครับจากที่มันตกมาเลขเก้าเนี่ยย้ายให้มันมาทางขวานะครับเพื่อที่จะเข้ากลาง X นะตัวนี้ก็คือเรียกว่าปรับให้แมทกับคนคนนั้น นะสายตาของแต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับไม่เท่ากันก็ปรับให้แมทนะก็สามารถที่จะทำได้นะครับ การโดยสรุปในคลิปนี้ก็เป็นการพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแต่งศูนย์ปืนเน้นเป็นปืนพกสั้นนะครับก็มีสองแบบแบบที่ฟิกใต้ตัว จะต้องใช้เครื่องมือในการขยับนะครับศูนย์มาทางซ้ายหรือไปทางขวา กับอีกแบบหนึ่งก็คือ ปรับแต่งได้ด้วยตัวเองขึ้นลงซ้ายขวานะครับโดยการหมุนไอ้เจ้าตัวสกรูตัวนี้นะ ทีนี้ก็จะโฟกัสที่ตัวที่ปรับได้ด้วยตัวเองนะครับแบบนี้ถ้าสมมติว่า เราจัดศูนย์นะครับไปพอดีแล้วเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ยมันตกนะครับไปทางด้านใดด้านหนึ่งเราก็ใช้การชดเชยนะครับศูนย์หลัง ให้มันไปทางนั้น นะกลุ่มกระสุนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับศูนย์หลังโดยเฉพาะเลยนะครับศูนย์หลังไปทางขวากลุ่มก็อยู่ขวา ศูนย์หลังขึ้นข้างบนกลุ่มก็อยู่ข้างบน นะขึ้นกับศูนย์หลังนะครับโดยเฉพาะเลย ที่เหลือเพื่อนสมาชิกก็ลองไปปรับนะครับให้เข้ากับตัวเองดูนะ วันนี้ก็ฝากเอาไว้สั้นๆนะครับประมาณนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับสวัสดีครับ